สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูก็จะมาสอนทำการบ้าน วิชา การสร้างผลงานเพื่อการนำเสนอนะคะวแหวน20283สำหรับม2/6แล้วก็2/9นะคะซึ่งจะเป็นงานที่4นะคะที่ครูรับปากว่าจะสอนม2/6ทำวันนี้นะคะก็ อันดับแรกนะคะนักเรียนก็เข้ามาที่ Google Classroom นะคะ Google Classroom นักเรียน น่าจะเข้ากันทุกคนแล้วเนาะ พอมาที่ Google Classroom นะคะนักเรียนก็เลือกรายวิชาการสร้างผลงานเพื่อการนำเสนอ นะคะ จากนั้นเนี่ยด้านล่างนะคะมันจะมีคำว่างานของชั้นเรียนนะคะนักเรียนกดเข้าไป นะคะ เมื่อเข้ามาในงานของชั้นเรียนเนี่ยมันจะมีส่วนที่เขียนว่างานนะคะและนักเรียนจะเห็นคำว่างานที่4การสร้างแผนภูมิแท่งแบบเรียงซ้อน 100% นะคะนักเรียนกดตรงนี้ ซึ่งสิ่งที่นักเรียนเห็นก็คือมันจะมีไฟล์ข้อมูล โอเคมันจะมีไฟล์ข้อมูลให้นักเรียนเลือกนะคะไม่ใช่ว่าทำทุกอันนะคะให้นักเรียนเลือกมาใช้ทำงานในการส่งครูในครั้งนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นครูจะเลือกของศิลปะ นะคะอันนี้คือข้อมูลที่นักเรียนจะต้องเอามาทำเป็นแผนภูมิ แบบเรียงซ้อน 100% นะคะซึ่งข้อมูลที่จะใช้ก็จะมีคอลัมน์ที่เขียนว่าชั้น นะคะคอลัมน์ที่เขียนว่าต้องรู้ควรรู้นะคะ step ต่อไปนะคะ step ต่อไปเราก็จะมาที่ Google Sheet นะคะมาที่ Google Sheet จากนั้น หนูกดเลือกงานที่สำหรับคนที่เคยทำงานส่งแล้วนะคะไม่ต้องสร้างชิ้นงานใหม่ให้กดไปที่งานเดิมซึ่งในกรณีของครูเนี่ยงานเดิมของครูก็คือ อันนี้นะคะอันแรก พอกดเข้ามาแล้ว นักเรียนก็มาสร้างชีตใหม่นะคะโดยกดเครื่องหมายบวกที่มุมล่างตรงนี้ พอกดปั๊บเนี่ยมันจะสร้างชีตใหม่ขึ้นมานักเรียนก็เปลี่ยนชื่อ นะคะ ว่างาน ที่4แล้วกดตกลง ถ้าชื่อมันซ้ำนะคะมันก็จะไม่ให้สร้างแต่ว่า เดี๋ยวครูจะใช้คำอื่นนะคะ งานที่ 4.1 แล้วกันฮะ จริงๆนักเรียนต้องใช้คำว่างานที่4นะคะคราวนี้อันดับแรกเลยเราก็จะพิมพ์ตามข้อมูลที่เราเลือกนะคะข้อมูลที่ครูเลือกของศิลปะใช่ไหม เดี๋ยวครูจะเปิด ข้อมูลของศิลปะขึ้นมานะคะ นี่เห็นไหมแล้วก็พิมพ์ หัวตารางคอลัมน์ที่1แล้วก็พิมพ์คำว่า ชั้นนะคะ หัวตารางอันต่อมาก็คือควรรู้ค่ะ หัวตารางอันต่อมา ก็คือต้องรู้นะคะ โอเค แล้วก็พิมพ์ ให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อย ชั้นเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะดูตรงนี้ มันมีตั้งแต่ป.1 ถึงม.4 ถึง 6 นะคะ เราก็เลือกตรงนี้เลยป.1 กด enter นะคะป.2 enter ป.3 enterป.4 enterป.5 enterป.6 enter นะคะม.1 enter อ้าวขออภัยค่ะ เดี๋ยวนี้เราขอแก้แป๊บนึงนะคะ ต่อมาตัวนี้ก็เป็นม.2 นะคะ แล้วก็ม.3 3นะคะ สุดท้ายจะเป็นม.ปลายก็คือม.4 ถึง 6 นั่นเอง4ถึง 6 นะคะ คราวนี้ควรรู้เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันหน่อย10 12 12 15 13นะคะ เราก็จะมาพิมพ์10เอาใหม่12 12 15 13นะใช่ไหมโอเค แล้วก็17 15 17 19 27แล้วก็พิมพ์17 15 17 19แล้วก็27นะคะ คราวนี้มาดูต้องรู้อ่ะ8 13 17 14 13ก็จะพิมพ์8 13 17 14 13นะคะ10 12 10 13 12 10 12 10 13 12โอเคนะคะ เมื่อเราพิมพ์ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อันดับแรกเลยนะคะ นักเรียนก็จะต้องเปลี่ยนค่าควรรู้กับต้องรู้ให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ ในการเปลี่ยนค่าให้เป็นเปอร์เซ็นต์นักเรียนจะต้องสร้างผลรวมของมันก่อนนะคะ ในแต่ละชั้น ตรงนี้เราจะ ตรงหัวตารางคอลัมน์ D เนี่ยเราจะใช้คำว่ารวมนะคะ รวมนะคะ แล้วอันถัดมานะคะ เราจะพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับค่ะ แล้วก็ตามด้วยการจิ้มไปที่เซลล์ B2 นะคะ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายบวกตามด้วยการจิ้มไปที่เซลล์ B8 จากนั้นกดเครื่องหมายถูก นะคะ เครื่องหมายถูกที่อยู่ตรงนี้ เพื่อเป็นการระบุว่ามัน เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะกดค้างค่ะ แล้วกดคัดลอกนะคะ แล้วก็ลากลงมา แล้วก็ค้างอีกครั้ง แล้ววาง นะคะ จากนั้นเราจะทำเปอร์เซ็นต์ค่ะ เปอร์เซ็นต์ของควรรู้กับต้องรู้ นักเรียนอาจจะตั้งชื่อว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ควรรู้ ควรรู้นะคะ โอเค ตรงนี้เราย่อได้นะคะ ถ้าเรียนมองไม่เห็น ตรงนี้ก็จะเป็น เปอร์เซ็นต์ของต้องรู้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นต้องรู้ นิ้วครูจะไม่ค่อยพิมพ์เก่งเท่าไหร่ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะมาใส่สูตรกันค่ะนักเรียนง่ายๆนะคะ สูตรง่ายๆเลย ก็คือพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับค่ะ นะพิมพ์ ครูพิมพ์ผิด ต้องพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับก่อนนะคะ เท่ากับก่อนเสมอนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่เป็นสูตร แล้วก็วงเล็บเปิดค่ะ แล้วก็จิ้มที่ช่องควรรู้ เพราะเราจะเปลี่ยนควรรู้ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเอาควรรู้นี้ไปคูณด้วย100 ก็คือพิมพ์ดอกจันแล้วก็100นะคะ ตามด้วยวงเล็บปิด จากนั้นหารด้วยนะคะ พิมพ์เครื่องหมายหารก็คือ slash หารด้วยผลรวมค่ะ ก็คือ 18 เราก็จิ้มที่ 18 นะคะ เราจะไม่พิมพ์ 18 เราจะจิ้มเอา จากนั้นกดเครื่องหมายถูก มีคนสงสัยว่าครูขาหนูพิมพ์เป็นตัวเลขเลยไม่ได้เหรอ ทำไมถึงจิ้มเอา เพราะว่าถ้าหนูพิมพ์เป็นตัวเลขเลย หนูจะไม่สามารถคัดลอกสูตรนี้ไปใช้กับช่องอื่นๆได้นะคะ นั่นคือคำตอบ กดค้างคัดลอกเลือกนะคะ ค้างแล้วก็วางเรียบร้อยค่ะ ช่องต่อมาเหมือนเดิมค่ะ พิมพ์เท่ากับนะคะ เลือกช่องที่ต้องการเปลี่ยนให้เป็นเปอร์เซ็นต์ในที่นี้ก็คือต้องรู้นะคะ แล้วก็เราลืมเครื่องหมายวงเล็บเนาะ วงเล็บก่อนนะคะ แล้วก็จิ้มต้องรู้คูณด้วย100นะคะ จากนั้นวงเล็บปิดแล้วหารด้วยผลรวม ก็จิ้มที่ผลรวม กดเครื่องหมายถูกค่ะ จากนั้นก็กดค้างนะคะ คัดลอกเลือกลงมาค้างวางค่ะ เป็นไงคะ เสร็จสรรพเรียบร้อย คราวนี้เนี่ยเราจะย้ายตารางนะคะ นักเรียน อันนี้เราไม่ใช้ละ เราจะย้ายตัวตารางเนี่ยนะคะ คอลัมน์ของควรรู้กับต้องรู้ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไปอยู่ติดกับชั้นใช่ไหมคะ นักเรียนกดจิ้มค้างที่ตัว E แล้วลากมา จิ้มค้างไว้ก่อนนะคะ ให้มันลอยขึ้นแล้วค่อยลากมา F ก็เหมือนกันนะคะ เราจะลากอันนี้มาด้วย จิ้มค้างที่ตัว F ให้มันลอยขึ้นแบบนี้ แล้วก็ลากมา โอเคค่ะ เมื่อได้ดังนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนเลือกเฉพาะชั้นเปอร์เซ็นต์ควรรู้ เปอร์เซ็นต์ต้องรู้นะคะ เลือกข้อมูลแค่ตรงนี้พอ เพื่อที่จะไปสร้างแผนภูมิคอลัมน์แบบเรียงซ้อน 100% นะคะ พอเลือกแบบนี้แล้วมาที่เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมค่ะ มาที่เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วนักเรียนก็เลือกที่แผนภูมิค่ะนะคะ พอเลือกแผนภูมิปั๊บนะคะ นักเรียนก็มาเปลี่ยนที่ประเภทนี่ค่ะ ตรงนี้ กดเข้ามานะคะ แล้วนักเรียนก็เลือกอันนี้ โอเค จากนั้นกดเครื่องหมายถูกค่ะนะคะ แล้วนักเรียนก็ย่อนะคะ โอเค ให้มันเห็นน่ะนะคะ ควรรู้ตรงนี้อ่ะกระเถิบมาหน่อยนะคะ อันนี้ก็กระเถิบมา นี่ก็กระเถิบมาได้นะคะ นี่เรียบร้อยค่ะนักเรียน พอเราได้แบบนี้แล้วตรงนี้เราต้องพิมพ์ชื่อนะคะ พิมพ์ในคอลัมน์ว่างๆนี่แหละค่ะ ตรงนี้ก็จะพิมพ์ว่า เด็กหญิงนะคะ เอมมา วัตสันนะคะม2/1เลขที่ นะคะ3อะไรแบบนี้กดเครื่องหมายถูกนะคะก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยคราวนี้ส่งมาแบบนี้ก็อาจจะได้คะแนนไม่เต็มนะคะเพราะว่านักเรียนเนี่ยไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนักเรียนควรจะตกแต่งเพิ่มเติมก่อนนะคะเช่นหัวตารางเป็นตัวหนานะคะแล้วก็เทสีสมมติเป็นสีฟ้านะคะ สีนี้มันทึบไปอันนี้แต่ละช่องเนี่ยนะคะนักเรียนก็ ไปใส่สีใส่อะไรได้นะคะคราวนี้ไอ้ที่ทศนิยมมันยาวๆเนี่ยนะคะ ทศนิยมมันยาวๆนี้ เราจะหาวิธีจัดการกับทศนิยมโดยการเลือกช่องที่เป็นทศนิยมนะคะกดที่สัญลักษณ์ A ข้างบนเดี๋ยวทันไหมเอาใหม่ก็ได้นะคะนี่กดที่สัญลักษณ์นี้นะคะเพื่อที่จะจัดรูปแบบข้อความ กดปั๊บนะคะมันก็จะมีคำว่าข้อความมันก็จะมี หลายสิ่งหลายอย่างให้เลือกนะคะ เดี๋ยวครูดูก่อนนะมีตัวนี้มีตัวนี้มีตัวนี้ ไม่เอานะคะ ขนาดสีข้อความแบบอักษรจัดรูปแบบตามเงื่อนไขการหมุนล้างการจัดรูปแบบมา ดูตรงนี้ รูปแบบตัวเลขนี่นักเรียนเห็นไหมคะอ๋อนักเรียนมาตรงนี้ค่ะคือหลังจากที่เรากดตัว A เมื่อกี้นะคะให้นักเรียนมาเลือกที่คำว่าเซลล์พอเรียนเลือกที่คำว่าเซลล์เรียนเลื่อนขึ้นมานะคะเนี่ยตอนแรกมันจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมให้เลื่อนขึ้นมานะคะแล้วมาที่ตำแหน่งทศนิยมค่ะตรงนี้นะคะแล้วก็กดลดตำแหน่งทศนิยมลงนี่ค่ะกดลงเห็นไหมถ้าตำแหน่งทศนิยมคือ1มันก็จะมีแค่1ตำแหน่งตามรูปนะคะนี่อันนี้2ตำแหน่ง2ตำแหน่งพอกำลังสวยนะคะจากนั้นใส่เส้นตารางสักหน่อยนะคะตกแต่งได้เล่นได้นะคะใส่เส้นตารางโอเคนะคะตรงนี้ใส่สีหน่อยมาวัสันนะคะวันนี้อยากได้สีชมพูเงี้ยก็เทลงไปนะคะอ้าวนี่มันไม่ใช่ชมพูแล้ว โอเคเสร็จสรรพเรียบร้อยนี่คืองานที่4ค่ะอย่าลืมกดเครื่องหมายถูกนะคะ ตรงนี้นะอ้าวไม่เห็นละตรงนี้โอเคค่ะปึ๊บปึ๊บ นะแคปหน้าจอปึ๊บ ส่งครูแล้วก็บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ